ขอนำนิวนหรห้าประการในมาหาปฏิปทานาสูตรมาแนะนำท่านก็ขอท่านหลายได้โปรดรับทราบไปดีว่านี่เป็นคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าผมเป็นพศาสดาเสียเองแทนเพื่อป้องกันกันที่จะคิดว่าผมเป็นศาสดาเสียเองก็ขอนำพรําบาลีขึ้นตน้นโดยย่อ พอเปนิ้ทัศนะมากล่าวให้่านฟังที่องค์งงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสท่านจะว่าการท่านจากพิฆวีภูุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นต้นเพาในข้อน,นี้มีว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารนายเห็นำใำธรรำอยู่เยงเยงอยู่แต่ดูก่อน,นพิสุทั้งหลาย พิสุทในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเพื่อนิวรณ์ห้าก็ดูก่อนพิสุททั้งหลายก็อย่างไรพิสุทธิ์ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเพื่อนิวรณ์ห้าดูก่อนพิสุททั้งหลายพิสุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อกามฉันทะความพอใจในกามารมณ์มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะ มีภายในจิตของเราเมื่อกามาชันทะไม่มีภายในจิต <sl ope> ก็ย่อมรู้ชัดว่ากามาชันทะไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความที่กามาชันทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นดยประการใดย่อมรู้ดยประการนั้นอันหนึ่งกามาชันทะที่เกิดขึ้นแล้วหนึ่งกามาชันทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใด ย่อมรู้ด้วยการนั้นอำนาจเจะาคาละเจ้กคามละนั่นเองย่อ <c oughs> มรู้ด้วยการนั้นด้วยอันหนึ่งการมาชันละที่อันตนละเสียแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยระการใดย่อมรู้ด้วยอการนั้นอันหนึ่งพยญยาบาดความคิดแช่งสัตให้พินาศมีณในจิตย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทมีอยู่ในจิตของเรา หรือเมื whales, desse, nah ่อพยาบาทไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่พยาบาทอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยการใดย่อมรู้ในกระการนั้นอันหนึ่งความพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้้วยประบการใดย่อมรู้ในประบการนั้นอันหนึ่งความที่พยาบาทอันตนละแล้ว ไม่เกิดขึ้นด้วยกระการใดย่อมรู้ด้วยกระนการนั้นที่หนึ่งทีนัมิทะความคลานความค้ายกายง่วงเงาทีนัมิทะความคลานกายนีมายถึงความขี้เกียจเมื่อวาเมื่อเงมงอความ่เงาอมีในจิตย่อมรู้ชัดว่าทีนัมิทะมีอยู่ในจิตของเราหรือว่าทีนัมิทะไม่มีภายในจิตจะย่อมรู้ชิดชัดว่าทีนัมิทะไม่มีภายในจิตของเรา อันหนึ่งความดีถี่นิมิทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละถี่นิมิทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละถี่นมิทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความดีถี่นิมิทะอันจนละสนแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งอุทจจะ ความฟุ้งซ่านและหละงคานใจมีหน้าในจิต ь. ย่อมรู้ชัดว่าอุทจะกุพุจกักมีอยู่ในจิตของเราย่อมพีเป็นานาย็นธรรมดาขอโทษมีว่ามาอุทจะไม่มีหน้าในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าอุทจะไม่มีในจิตของเราอันนี้ความที้อุเทจจะอันจะเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นเรื่อการใดย่อมรู้้วย่องการนั้น หน,นึ่งการละอุทะจะที่จะเกิดขึ้นแล้วเชื่ได้ดยประการใดยังรู้ดยประการนั้นหน,นึ่งความนี้อุทจจะจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอันตนละได้แล้วไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกดยประการใดยังรู้ดยประการนั้นหน,นึ่งวิจิิจฉาความเครื่อนแปลงสงสัยภายในจิตยังรู้ชั้ว่าวิจิิจฉามีอยู่ในจิตของเรา ถ้าแมวิจิตรช้าไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าวิจิตรช้าไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความที่มีวิจิตรช้าอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นดยประการใดก็ย่อมรู้ดยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิตรช้าเกิดขึ้นแล้วด้วยประการใดย่อมรู้ดยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิตรช้าจนละแล้วด้วยประการใดย่อมรู้ดยประการนั้น ดังนี้ half, chips, please, <ff> well, ี Excel, right. <off> ิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายนอกบางย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นทั้งภายในภายนอกบางย่อมพิจารณาเห็นเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเสื่อมขึ้นความเสื่อมไปภายในบ้างแล้วทำบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็รูส้สติธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งไ่าจะพอะหน้าแต่เทอแต่เพียงสักจว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักะว่าเป็นที่อาศัยระลึกย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรใรในโลกด้วยดูกนที่สุดทั้งหลายที่สุดย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้ายอย่างนี้ เมื่เนื้อของพระบาลีที่อโอสมเด็จพระจินท์ศีวรมศาสนดาสมมาสัมพุทธเจ้านำมาสอนในตอนต้นเป็นสมถะภาวนาในตอนหลังเป็นวิปัสสนาภาวนาตอนนี้ก็มาคุยกันคุยกันถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าสรงกัตว่าน,นิวรณห้าบระการก็มีอยู่ในงามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงพระกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสมึนนวลคือสัมผัสที่เรามีความต้องการที่อย่างหนึง่งสองโทสะและพยาบาทคือการคิดระพุดร้ายบุบคนอื่นอย่างหนึง่งสามถีนมิทะความโง่เหาเอานอนอย่างหนึง่งสี่อุตจากโกจักความฟุ้งส่านลำคัญอย่างหนึง่ง อาวิจิตรแาความสงสัยในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จโตสมมาสุภธเจ้าอย่างหนึ่งนี่เริมแล้วก็มีห้าอย่างถ้าเราจะพิจารณาตามคําแนะนำขององค์สมเด็จโตสมมาสุภธเจ้าตอนนี้ถ้ายึดจิตสตาโนปสนามาหาที่ฐานเป็นศูนย์ ฉันบอกว่าจิตเรามีความรู้สึกว่านิวรณ์ห้าประการคือความฉันทะพยายามบัตุเทจะกกุโจะกทินมิทะนิจิจิตามันเกิดขึ้นในจิตของเราเราก็รู้ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในจิตของเรารู้ว่าสิ่งทั้งห้าประการนี้มันไม่เกิดในจิตของเราเราก็รู้ว่ามันไม่เกิดในจิตของเรา ต่จสิ่งได้ห้ามโดการที่มันเกิดขึ้นแล้วเราละไปได้ด้วยาการอย่างไรเราก็มีอารมณ์รู้อยู่ว่าเราละไปได้ด้วยาการอย่างไรนี่ชื่อ่าจิตเข้าไปรู้ไว้เป็นด้านสมถะภาวนา,าท่านี้เข้าใจแล้วหรือยังถ้าเป็นผมฟังเองผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าผู้ท่านรับฟังผู้ท่านเข้าใจหรือเปล่า ผมก็เข้าใจว่าท่านยังไม่เข้าใจหรือว่าบางท่านที่ศึกษามาแล้วอาจจะเข้าใจดีสําหรับพระเก่าและนักปฏิบัติเก่าสำหรับนักปฏิบัติใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจก็เลยถือโมเม,มว่าท่านยังไม่เข้าใจไว้ก่อนขอแนะนําตามคําสอนขององค์สมเด็จระสมาสัมพุทธเจ้าว่าการมาฉันทะมันเกิดขึ้นในจิตของเราอารมณ์รัก รักก็รูปสวยจะเป็นรูปคนรูปศัพท์รูปวัตถุก็ฉางเหมือนกันหมดอย่าแต่มื่อเอาแต่เฉพาะคนอย่างเดียวขึ้นชื่อว่ารูปสวยไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดเป็นรูปเหมือนกันถ้าเราพอใจในรูปสวยคิดว่ามันยะสวยท่งตัวนี่เป็นกิเลสเสียงพระ เสียงคนเสียงสัตว์เสียงเสดดีสีดีเป่าคนดนตรีเสียงของสีกันเสียงไม้กระทบก,กันเสียงโลหะกระทบก,กันถ้าติดใจในเสียงนั้นเป็นกิเลสเป็นกรรมมรรจกินหอมจะเป็นกลิ่นอะไรก็ช่างถ้าใจยังติดอยู่ในกลิ่นหอมยังจัดว่าเป็นกินเลสรสอร่อยถ้าเราติดในรสก็เป็นกิเลสอาการสัมผัสทางกาย ้าพอใจในการสัมผัสมันก็เป็นยลนเมื่อการห้าอย่างนี้ไม่เกิดในจิตของเราแล้วเปล่าถ้านไม่พิจารณาไว้เสมอจิตตานุปัสนามหาสติปัฏฐานนี่เป็นตัวยืนถ้าเราเจริญด้วกรรมฐานเพื่อการจิตตานุปัสนามหาสติปัฏฐานจนแล้วแล้วก็เสร็จท่านบอกว่ามหาสติปัฏฐานให้เอาสติเข้าไปคุมจิตไว้เสมอ อสมมติว่าถ้ากามมาชันท่าประเภทนี้มันเกิดขึ้นเราจะหักล้างมันเวลาที่มันไม่เกิดขึ้นเนรมโปเราก็รู้ไอคนนี้ไม่ไคนแลละเอาว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะหักล้างมันด้วยวิธีไหนวิธีที่จะหักล้างการมาชันทะนั่นก็คือต้องใช้อสุป,ปรธรรมฐานเ็าไม่ตองสิงนะในมาหาเศรษฐฐานละสุก็มีปริโกไดสัญญา อาการสามสิบสองที่เราฟังกันมาแล้วว่าร่างกายของคนราสัตว์มันมีสภาวะสกปรกดบงส่วนออกไปอาการสามสิบสองเต็มไปด้วยความสกปรกสโสโครกไม่กเอาคนไไรกัน,อ,น,กนอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน,น้ำน้องทะเลทำลายอันนี้มันสะอาดแรมสัสกปรกหรือว่าธาตุบับเอาจิตถอยลงไปหาตัวต้น ธาตุสีที่ระคุมกันก็มาร่างกายมันเป็นคองสะอาตมโศกที่เราศึกษาที่มาแล้วม ai so like ันเป็นคองสโศกกหรือว่านวสีสมน้ำเข้าไปนั่นอีกนวสีนั่นก็คือหมายความว่าคนที่ตายแล้ววันหนึ่งสองวันสาวันห้าวันสิบวันก็ว่าเลอไปมันขึ้นเน่าเอิดแพงจนกระทั่งน้ำเหลืองไหลแล้วก็ร่างกายโทรมลงมาเรียแต่กระดูกเป็นต้น อาการทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของร่างกายที่เราพอใจมันเป็นของน่ารักหรือว่าน่าเกลียดมีการศึกษาในเรื่องนิวรณ์ต้องถอยหลังไปอาการตัวนี้คือว่านวสีก็ดีธาตุสีก็ดีบริโภคลบ,บก็ดีทั้งสามเดียการนี้เป็นเครื่องหักล้างกรรมฉันทะ เราพิจารณาว่าสิ่งที่เราต้องการว่ามันสวยสดงงามในความจริงมันสกปรกหรือแสนมันมีสภาพมันก็ถงอุจาระเื่อนที่ได้ถ้าพิจารณาแบบนี้นะจะไปนั่งว่ากันละเอียดจี่กันทุกจุวทำไมกัไม่ไห้ถอยหลังไปดูตัวเดิมถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ว่าเสมอเสมอในจิตสมาธิจิตทรงตัวจริงๆ อารมณ์จิตก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนหสัตว์ที่เราหลงรักนั้นมันเป็นของสกปรกอาร์เหื่อที่เรียกว่านิิท,ทาย,ยานมันก็จะปรากฏถ้าอารมณ์ทรงตัวจิตวางเฉยในความพอใจในความรักระหว่างเพื่อม,มันก็จะปรายกฏที่เรียกว่าสังขารุปปกขาญาณหรือว,ว่าด้าดหรือว,ว่าด้านสมาธิก็เรียกว่าตัวสมาธิทรงตัวอุเบกขาเรืสมาธิเกิดขึ้น อารมณ์เกลียดอารมณ์รังเกียดร่างกายเป็นเอกตพอารมณ์เป็นอารมณ์ทรงตัวและความวางเฉยที่ว่าร่างกายทองคนเราสัตว์เป็นของหน้าเข็ดเป็นที่ไม่พอจใจใจเรามีความสบายไม่หลงไหลใส่กันในร่างกายมันก็ปรากฏอย่างนี้เรียกว่าวิรารมันได้สมถะกาวนาเป็นนั้นว่าถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราก็รู้ว่านี่เราสามารถตัดมีวรในดวยข้าวใสาหนึ่ง ปาริกระบบพิจรารณาการสามทุตสองสองท,างท่ารวมบัพพิจรารณาได้นไหน้าก่อท่าสี่สามนาสีระบบพิจารณาเริ่รมมีสภาพพ่างการมันก็สะสมตอนนี้ถ้าหากว่าสัห่านีวันตัวที่สองความโกิดความเสียบัดไม่เกิดขึ้นกับจิตไม่เปล่าถ้าเกิดขึน้นจิตเราก็รู้อยู่ว่าเกิดขึ้นต้องเอาสติเข้าไปคุมไว้เสมอ นี่ถ้ารู้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางหักล้างให้มันที่นา่าใจนี่ที่หักล้างความโกรธและความทุยบัติมีความจริงอยู่ทางท้ายนะแต่ผมว่าไมาใช่ก่อนเ้าไมาใช่จะตอนนี้ตอนนี้ท่านบอกให้รู้อยู่แต่ผมคิดว่ารู้อยู่แล้วก็ทําลายไปเลยถ้าม่เกิดเรื่องนี้นก็ใช้สมิหฐานส,ส,สี่เส้นในอารมณ์ตรงเรื่องธรรม ความโกรธความเยึมเดมัเป็นอารมณ์ขงความโหดร้ายเพราะว่าสมิหารสี่เป็นอารมณ์ขงความรักสงสารที่มีความต่างกันโดยที่เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนทุกคนในโลกที่เกิดมานี้ไม่มีใครต้องการศัตรคูคนทุกคนต้องการความเป็นมิตร แม่คิตท,ทุกอย่างที่ทําไปก็ทําไปว่าคิดว่ามันดีแต่ได้ว่าที่เกิดไม่ถูกใจเราขึ้นมาเป็นที่ไม่ชอบใจเราต้องการกระทําของเขาก็ดีการพูดก็ดีนั่นก็เป็นเพราะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็การหลงผิดของเขาเราจะทํำยังไงกับเขาไม่ว่าทําอย่างนะะั้นจิตเราก,ก็ให้อภยัยเป็นอภัยทานเสีย แต่มีความรู้สึกว่านี่เขาหลงสิดไปในเนื้อแท้จริงๆเขาไม่มีความต้องการอย่างนั้นนี่สำหรับในมหาปฏิปทานท่านใช้สมิหารสี่เพื่อเมตตาคุณาสมการเพื่อหักล้างอารามณ์ความโกรธอามความสบัดความจริงอารมณ์อย่างนี้เขาจะมีประจำจิตกนตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาคือความรู้สึกนอนื่นสั้นแล้วพิจารณาว่าร่างกายของคนและสัตว์สุกอบ เราจะให้อาภาัยกับบุคคลผู้กระทำความผิดได้มีความเข้าใจผิดคิดว่าการอย่างนั้นมันเป็นของดีจะไปนำพยธาธ์อย่างนี้เมื่อจิตใจทรงแน่ในอย่ญญางนี้ก็ชื่อว่าเราหักร้างความโกรธความเจ็บบัตได้แล้จิตล้วก็รู้ว่านี่เราหักร้างในความโกรธความเจบัติพยาบาทเส้นได้โดยการเขาผลิหารสีเขาจัดไป้มื่จิตใจของเราให้ทรงผลิหารสีเป็นปกติ <Workers> นี่มาความง่วงเหงาหันนอนถีนม่มีพระจิตล้ายกายคล้ายกับไม้กายขี้เกียจไอ้ตัวงื่องขึ้นมาในมันขี้เกียจเมื่อความง่วงเหงาหันนอนเกิดขึ้นเรารู้ชัดว่านี่ความง่วงมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อการความรง่วงมันเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่เราจะบอกว่าถ้าไม่เงื่วงเหงาหันนอนเกิดขึ้นเราก็รู Sultan, ้อ mmm. ยู่เ <adelante> มื <neces HO USE hvad> ่อความง่วงเกิดขึ้นแล้วเราหักล้างทำลายได้อาการอย่างไ่เรารู้อาการอย่างนั้น ออนนี้เราก็ต้องมาใช้อาการหักล้างและพระพุเจ้าทรงเคยแนะนำพระมคคลาในขณะที่ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าในเขาตอนนั้นเกิดความง่วงโองสมเด็จกระสมานสมพุทธเจ้าทรเางสเสด็จไปแนะนำา่่โมคคลานะถ้าความง่วงมันเกิดขึ้นโธอจงเรียนตาให้กวา้างเอามือขยี่ตาบ้างเง้นเดินด,ดาใบ้าง พอน้าล้างหน้าใชะบ้างุกขึ้นเดินสช่บ้างมันจะได้คลายความวงุ่ากายเรื่องการเสียรตระวังให้ดีบางทีตอนกลางวันเรามีงานหนักไม่ได้พักไม่ได้่อนร่างกายมันเสียต้องการพักผ่อนล้วอาจจะเข้าใจว่าความวงุ่นหัวได้ตระเวนเลยเขารับแลงั้นในเวลาหัวค่ําก็ไม่ควรจะใช้ความพยายามมากนะั ควบคุมกำลังใจพอสมควรก็น,นอนพักผ่อนตื่นส่้นตอนเด็กจิตใจเราสบายร่างกายมีร่างกายมีกำลังดีหายใการเกี่อนโตเร่งรัดปฏิบัติความดีก็ดีสี่องค์สมเด็จะปในสีกลาณูทักแจกกุพุทอารมณ์ที่มีการผู้สั้นในล่คันอารมณ์ผู้สั้นในล่คันนี้นีเวลานี้เราศึกษานมาหาาฏิบวันแล้วสูต จิตดำรู้อยู่ว่าเวลานี้มันฟุ้งได้เกินควบคุมกําลังใจไม่อยู่องค์เด็จพระบรมสู่บอกให้หันก็ไาปใาช้อนาปานุสติเพราะวาอนาปานุสติมหาสิทธฐานการกําหนดรู้ลมให้ใจสของใจออกตอนนี้ไม่ต้องภาวน,นาหรือไม่ต้องพิจรารณาถ้าไปภาวน,นาและพิจรารณาเท่ามันจะฟุ้งใหญ่ ก็เลยไม่ต้องภาวนาและไม่ต้องพิจารณาเอาตัวเยงว่าเรากําหนดรู้เอาเอากันไปถึงว่ากําหนดรู้ลมหายใจเข้าจะออกเวลานี้หาใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าเอาไม่ใแค่ลมหายใจให้จิตเป็นอยู่เพราะลมหายใจเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ใหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ การทําอย่างนี้อย่าทาให้มากนะทําระยะเวลาสั้นๆสองนาทีสานาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นอย่างมากเห็นว่าถ้ามันจะสร้างจริงๆแล้วก็เลิกหมดเลยถ้าทนไม่ไหวจริงๆก,ก็ตามธรรมดาจิตเราจะไปดังนั่งบังคับให้มันทรงตัวจริงๆไม่ได้แต่ว่ามันมีสภาพท่องเที่ยวมานานแล้วก็เวลาทําก็ไม่ควรจะตั้งเวลาแน่นอน เวลาไหนสบายนั่งท่านไหนยืนท่านไหนนอนท่านไหนเดินอยู่ใช้ได้หมดไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิให้มันตึนงที่อย่างเดียวนี่คือจิตขาข้อสุดท้ายความสงสัยในคาสั่งในคำสคอนขอ,ององค์สมหรับพระสมะัครสมุทธเก้าแตอนนี้นายสงสัยมาเร,รื่สุก็คือร่างกายสุขภพเราก็ไปดูสิคนที่เรารักที่เราเห็นแม่สวยรูปสวยนะัก เสียงเพราะนักกลิ่นหอมนักอะไรเนี่ยไปดูจริงๆไกลๆเวลาที่จะถ่ายอุจาระปัสสาวะออกมาแล้วไปดูที่ว่าอุจาระปัสสาวะของแกมันสะอาดหรือสกปรกอุจาระเป็นอาหารที่กินเข้าไปปัสสาวะเป็นน้ําที่ดื่มเข้าไปเวลาที่แกถ่ายเข้าไปแล้วมากินล้ามาดื่มได้ไหมแกจะง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องว่าจะ่รละเอียด น,นั่งนึกถึวันร่างกายทั้งร่างกายเป็นืออะไรบางหันไปดูปริภูระแบ,บะหันไปดูธาตุสี่แล้วก็หันไปดูนาวาสีเก้าว,ว่าต้องกล่าวว่ายังไงว่าภาพที่ะพุไธเจ้ากล่าวว่าสกรปรกถ้ามันสกรปรกจริงไหมวันนี้ก็มาก็มาในตอนท,ท้ายกันบอกว่าจงอย่ายึดถือร่างกายเพราะว่าธรรมอารมณ์อารมณ์มที่เป็นธรรมส่วนนี้ไม่ใช่กาย เป็การมาชั้นทะาพยายามบาดตัวต้วจะอ่าต้อจะเราแบบแล้วก็ว,กวิจิิจฉาความสงสัยรมะว่าความงมาหัวานนอนทั้งมดนี้ท่านบอกว่าจองอยยาเยึดถือมันเลยยือถือมันไว้อยาให้มันมีอยู่ในใจเพราะว่าถ้ามันไม่อยู่มันก็สร้างแต่ความร้อนร้อนไม่มีความสุขอยาเยึดถือมันเป็นอารมณ์ขึ้นชื่อว่ารูปสวยเสียงเพราะทิ้งไปจากอารมณ์ของจิต เพราะร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นดาวของพวกเรามันมีไม่มีสภาพทรงตัวมันเต็มไม่ได้ความสกงบสงบไอเรื่องความโกรธความทยาบาทก็ตองทิ้งไปเสียี่้ความผู้ส้างจงโคตคุณมกาลังใจให้ทรงตัวขึ้นเชื่อความสงสัยในสภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายและโลกนี้เปียนนิจังทุกอย่างเขาโลกมันไม่เที่ยงสภาวะของโลกมันเป็นทุกขงังมันเป็นทุกข์มันก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีการทรงตัวและเรายังจะถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราหนนอยู่ยประโยชน์อะไรโอเคพระอาจารย์ไตรคุนทรว่ามาเห็นแล้วก็สักตัวงมาเห็นจงอยาเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราจงคิด,ด,ดว่าแตเงว่าเอ้เจ้าร่างกายเราร่างกายเขาที่เป็นอารมณ์สร้างในวันนี้ มันก็สักว่าเป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้นมันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรกมันเป็นสภาวะเป็นปัจจัยที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความรักจิตมันเป็นสภาวะที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความโกรธความสามบัติเป็นปัจจัยของความชั่วเราจะไม่ยอมรับถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เราไม่ยอมยึดถือในร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ยอมยึดถือในวัตถุทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นพวกเรา,เราถือว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้เกาะมันไว้ใจก็เมืนทุกอารมณ์ของเราจะไปสุขได้เพา่หนึ่งเราไม่ติดในร่างกายแล้เราก็ไม่ติดในวัตถุทั้งหลายอารมณ์ใจของเราก็จะเข้าถึงที่สุดทุงความทุกขคก์คือพระนิพพานอาลบรรดาวระโยคาวาจารทุกท่านการเวลาที่จะแนะนํากันวันนี้รีบพูดกันหน่อยเพราะว่าเรื่องยาว ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์พิจารณาตามที่แนะนำมาแล้วนี้แลวก็ทบทวนมาตั้งแต่ต้นจงกระทั่งเสียงบทนีเพื่อจิตบริสุทธิ์ของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาอันสมควรที่อันทุกที่จะเห็นว่ามันจะสมควรของท่านจะเลิกเมื่อไรก็เลิกได้ตามอิทยาสัยเวลาปฏิบัติจะนั่งกันด้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้จะนั่งท่าไหนเัดสมาธิทับเทียบหั่าเก้าอี้ห้อยผ้า ได้ทุกอย่างทางกายให้มันดีวายจะไปฝืนมันใจจะได้มีความสะดวกอะไรสมัครวันนี้ก็ขอยุติคำนะนำมาตะเกียงท่งนี้นน